You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมขณะนี้เราอยู่กับหุ้นMCS นะครับผมได้กลับมาอัปเดตกันนะครับผม ว่าเป็นยังไง ก็กลับมารอบนี้นะครับผมโอ้โห คือ เขาหลุด 10 บาท 50 ตังค์นะครับผมที่จริงขึ้นมาสวยแล้วนะอีกนิดเดียวก็จะปิดแก็บได้แล้วเนี่ย กลายเป็นว่าหลุด 10 บาท 50 ตังค์นะครับผมโอ้ คือ RSI ยังทำ Divergence อยู่นะครับผมแต่ผมมองว่าเสียวแล้ว ก็คือถ้าเขาหลุด 10 บาท 50 ตังค์ลงมาเนี่ยถ้า RSI ยังไม่เสียทรงก็โอเคนะครับผมแต่ MACD ตอนนี้เสียทรงไปแล้วนะ แล้วลงมารอบนี้ก็เหมือนจะจริงจังเลยนะครับผมเพราะว่า ADX เนี่ย หักหัวขึ้นนะครับผมก็ต้องรอดูว่า9 บาท 9 บาท 90 ตังค์เนี่ยแนวรับเดิมเขาเนี่ย จะรับอยู่ไหมผมว่าถ้ารับไม่อยู่นะครับผม ผมว่า น่าจะลงลึก น่าจะลงลึกอยู่นะครับผม <laughs> เพราะว่าอะไร ก็คือ มันจะเป็นทรงเนี้ยครับ ย่อลงมาเด้งย่อเด้งย่อเด้ง พอเขาลงมาวัด 9.90 เนี่ยส่วนมากมันจะไม่จบอยู่ตรงนี้ส่วนมากมันจะย่อลงมาลึกก่อนที่มันจะเด้งนะครับเนี่ย มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเขาลงมาถึง 9.90 แล้วก็ ผมว่า มันก็มีโอกาสสูงนะครับผม ซึ่งนี่เขาก็มาจ่อแล้วอ่ะ คือถ้าเขาลงมาแตะ 9.90 เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำโลใหม่ นะครับผมสำหรับ MCS นะครับผมโอ้น่าเสียดายนะครับผมนอกจากอาทิตย์หน้านะครับผม มา แล้วเบรกขึ้นไปนะครับผม เพราะว่าเขาก็ยังอยู่ในภาวะ Divergence อยู่นะครับผมก็ยังสวยอยู่เนาะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับผม คือที่ผม ระวังตอนนี้เพราะว่า บรรยากาศตลาดมันไม่ดีนะครับผมเนาะ รอให้เซ็ตถึง 1,580 หรือ 1,562 เนี่ย MCS เนี่ยเขายังยืนได้อยู่เหนือ9บาท90 ตังค์เนี่ย ผมมองว่า โอเคนะครับผมแต่ถึงตอนนั้นแล้วเขาหลุดเนี่ย มันก็อยู่ที่การ management ของเราแล้วแหละว่าเราเนี่ยแบ่งไม้เก็บ ไว้ไหมหรือว่าใส่ ไปหมดแม็กแล้วนะครับผมเนาะ การแบ่งไม้ซื้อแบ่งไม้ขายถึงได้สำคัญมากๆนะครับผม ก็อย่าลงมาถึง9บาท90 ตังค์เลยนะครับผมสำหรับ MCS เนาะเพราะว่าลงมาแตะปุ๊บทำโลใหม่แน่เนี่ยฮะ ย่อเด้ง ย่อเด้ง ย่อ เด้ง ย่อลงมาเสร็จปุ๊บถ้ามาถึงโลเดิมเมื่อไหร่ก็ ส่วนมากก็จะหลุดลงมานะครับผม มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นอกจาก เขาย่อลงมาแล้วเขาเปี้ยงขึ้นมาเลยนะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ห้ามลงมาแตะ 9.90 นะครับผมเนาะสำหรับ MCS นะ เป็นอันเด็ดขาดนะครับผม โอ้ คือรอบที่แล้วเรามาดูนี่โอ้สวยงามเลยนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมBIZ โอ้ตัวนี้ โอ้ไม่หลุดเลยนะ4บาท22เนี่ย ให้จุด ตัดขาดทุน3บาท74นะครับผม เพราะเขามี พื้นที่ให้วิ่งเนี่ยเยอะเนาะ แก็บที่เปิดไว้เนี่ยรอปิดเนี่ย โอ้แล้วศุกร์ที่ผ่านมานี่มีเด้งสวยๆด้วยนะครับผมตัวนี้ แจ่มมากนะครับ แจ่มมาก ก็20 ตังค์นะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่สิ34 ตังค์นะครับผม จากโลขึ้นไปไฮเนาะแต่เขาก็ย่อลงมาปิดอยู่ที่ 4.56 โอ้สวยครับผม โอ้โห ทรงยังดีอยู่ครับตัวนี้ก็ยังอยู่ในเกมนะครับสำหรับ BIZ เนาะ นี่เป้าหมายเนี่ย เขาต้องขึ้นมาปิดแน่ๆครับ ไม่ช้าก็เร็วเนาะเขาต้องขึ้นมาแน่ๆตัวนี้ยังสวยอยู่นะครับผม เดี๋ยวลองกาง volume by price ดูสิ นี่เห็นไหม เป็นแนวต้านสำคัญเลยคือสำหรับผมสำหรับคนที่แบบเล่นสั้นเนาะ แบบ คือเข้าแป๊บเดียวอ่ะ คือเข้าแป๊บเดียวเนี่ย ผมก็จะแบ่งขายเลย เนี่ยแถวเนี้ยไม้หนึ่ง เนี่ยอันนี้ผมก็ปล่อยแล้วนะ ไม้หนึ่ง สองไม้ ปิดเก็บค่อยตุ้มอะไรอย่างนี้นะครับผม มันคือการกระจายความเสี่ยงเพราะเราเห็นแล้วแหละว่าแถวเนี้ย แถวที่เขาเปิดเก็บทิ้งไว้เนี่ย ช่องนี้เนี่ยดูตรงเมาส์ผมนะ มันเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญนะครับผมรู้ว่าราคา มันมีคนแบบมาสะสมราคาบริเวณนี้เยอะ 6.17 แล้วก็ 6.78 นี่เยอะมากนะครับผมเนี่ย คิดเป็น 26.1% เลยนะครับผม มีคนสะสมไปเยอะนะครับผมราคาบริเวณนี้เพราะฉะนั้นเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างมีนัยยะมากๆนะครับผมผ่านยากเอาง่ายๆเลยก็คือผ่านยากครับผม เนาะขึ้นไปแล้วปล่อยเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าคนที่แบบ อยู่บริเวณเนี้ย ถ้าแบบราคามันเด้งขึ้นไปจริงๆคือเขาหลุดดอยอ่ะเขาก็น่าจะมีการโยนของใส่บ้างนะครับผม เป็นเรื่องธรรมดานะครับเนาะแต่ก็สวยครับสวยสวยยังสวยอยู่ BIZ นะครับผม โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น 2 ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Fundamental 2 ตัวนี้นะครับ ก็สามารถมาแชร์ใต้คลิปได้นะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผม แล้วก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับหุ้น 2 ตัวนี้ผมก็จะมาอัปเดตอีกแน่นอนนะครับผมกด Subscribe ไว้เลยนะครับผมเนาะ สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ